มาถึงช่วงข่าวดีมีอยู่นะคะ เจอกันทุกๆวันคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้ วันนี้ปริ้นเอาใจคุณผู้ชมนะที่เป็นคอกาแฟนะคะ วันนี้ไปดูร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ มีความพิเศษมากๆ แต่จะพิเศษยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ปริ้นมาหากาแฟทานค่ะโหเมื่อคืนจัดรายการข่าววันใหม่นอนน้อยค่ะ รู้สึกง่วงมากๆ ต้องหากาแฟมารับประทานนิดนึง ตอนนี้เนี่ยปริ้นอยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะที่มีความพิเศษมากๆ แต่ไม่ใช่เพราะว่ากาแฟร้านนี้มีสูตรพิเศษ มีการตกแต่งแปลกแหวกแนวอะไรนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษเนี่ยก็คือบาริสต้าของที่นี่ค่ะ สั่งกาแฟหน่อยค่ะ
ร้านกาแฟที่ปริ้นพาคุณผู้ชมมาวันนี้อยู่ในศูนย์อาชีพออทิสติกไทยย่านตลิ่งชันค่ะ แน่นอนว่าบาริสต้าในร้านเป็นเด็กออทิสติกทั้งหมด แต่เห็นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา ทั้งฝีไม้ลายมือและท่าทางการชงกาแฟของน้องๆ ไม่แพ้บาริสต้ามืออาชีพจริงๆ เพราะว่าทุกคนได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี งานในร้านกาแฟมีหลายส่วน น้องแต่ละคนจะได้รับมอบหมายงานขึ้นอยู่กับความถนัด อย่างน้องโค้กกับน้องแหม่ม ถือว่าเป็นมือชงอันดับต้นๆของที่นี่เลยค่ะ
น้องแหม่มมาฝึกเป็นบาริสต้าที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีได้แล้วมั้งค่ะ
เป็นปีหนึ่งได้แล้วนะคะทำไมถึงมาฝึกเป็นบาริสต้า
ปี นะคะ ชอบค่ะ
ชอบฝึกเราได้อะไรบ้าง
ใช่ ชอบ ที่มีความจำด้วยค่ะ
ได้ฝึกเรื่องความจำ
จำ
ได้เพื่อน
ได้เพื่อน
แล้วสนุกนะคะ
สนุกค่ะ
น้องโค้กมาเป็นฝึกบาริสต้านี่ได้กี่ปีแล้วคะ
นี่เข้าเกือบ2 ปีแล้วครับผม
โอ้ค่ะแล้วทำไมถึงมาฝึกเป็นบาริสต้า
อ๋อเพราะว่าเป็นอาชีพที่ผมชอบมากๆครับผมเรียกว่าเลงไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับผม
ค่ะพอได้มาฝึกเป็นบาริสต้าแล้วเราได้อะไรจากการมาฝึกบ้าง
ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ครับเพื่อประกอบอาชีพถ้าสมมติอนาคตจะมีร้านตัวเองเพื่อเอาความรู้นี้มาประกอบร้านตัวเองได้ครับผม
โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท True Corporation เพื่อเพิ่มทักษะและฝึกอาชีพให้น้องๆ มีน้องๆที่ผ่านการฝึกฝนแล้วทั้งหมด 2 รุ่น ผลตอบรับจากผู้ปกครองดีมาก และผู้ปกครองบางส่วนก็ยังมาเรียนรู้กับน้องๆด้วย
ก็ร้านกาแฟที่ทางทรูมาสนับสนุนให้กับมูลนิธิของเรานี่นะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆออกสู่การจ้างงาน แล้วก็หลักๆก็คือเพื่อให้น้องเขามีอาชีพนะคะเขาไม่ได้ต่างอะไรจากเด็กปกติเลยนะคะ ถ้าเขาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาก็สามารถพัฒนาได้เหมือนคนปกติทั่วไป แต่ว่าเราต้องให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสในการ ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเด็กปกติทั่วไปจะใช้เวลาแค่วันหรือ2วัน แต่ถ้าอย่างเด็กพิเศษถ้าเรา ยืดระยะเวลาแล้วก็ให้โอกาสและเข้าใจในความสามารถของเขาแล้วก็ความต้องการของเขา เขาก็สามารถพัฒนาได้ค่ะ
คือจากเมื่อก่อนเลยที่ก่อนที่จะเข้ามาฝึกนะคะเขาเป็นคนที่เก็บตัวไม่คุยกับใคร นะคะแล้วก็แต่หลังจากที่เขาได้มาฝึกที่เนี่ยพัฒนาการแล้วเขาเปลี่ยนไปมากอะค่ะ คือเขาจะพูดคุยเก่งขึ้น แล้วก็ความคิดอ่านเขาจะแบบไกลอะค่ะ คือมีความมุ่งมั่นขึ้น มีความ มั่นใจในตัวเองสูงขึ้นเขาบอกกับคุณแม่นะคะว่าเขาอยากมีร้านกาแฟสักร้านหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะเอาเพื่อนๆของเขาเนี่ยไปด้วย คือเป็นทีมงานของเขาทั้งชุดต้องบอกว่าให้เขาทำให้ดีที่สุดนะคะ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วเขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านกาแฟเลี้ยงแม่เองเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากงานในร้านกาแฟที่นี่ยังมีแผนกฝึกอาชีพอื่น เช่น งานออกแบบ งานพิมพ์ ซึ่งน้องๆทุกคนต่างมีความตั้งใจและทำผลงานได้ดี ศูนย์พัฒนาอาชีพเด็กออทิสติกแห่งนี้ได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ เพราะตั้งเป็นแห่งแรกในไทยและอาเซียน มีผู้สนใจมาดูงานทุกสัปดาห์ สิ่งเหล่านี้บ่งชี้ว่าพลังความร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย ช่วยทำให้เด็กออทิสติกได้รับการพัฒนาจนพวกเขาดูไม่ต่างจากเด็กทั่วไปเลย ขอแค่สังคมให้โอกาสพวกเขาก็พอค่ะ
มาแล้วขอบคุณค่ะ โอ้หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือที่สั่งไปนะคะ ก็คือมอคค่าค่ะ เดี๋ยวชิมหน่อยดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากๆคุณผู้ชม เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ยจะเป็นเด็กออทิสติก แต่ว่าถ้าน้องๆตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ไม่แพ้คนปกติเลยนะคะ คุณผู้ชมดูช่วงนี้แล้วอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนน้องๆนะคะ ที่มูลนิธิศูนย์อาชีพออทิสติกไทยค่ะลลิตามั่งสูงเนินรายงานค่ะ เป็นยังไงคะ น้องๆทุกคนมีความสามารถทุกคน เด็กออทิสติกเนี่ยคือถ้าเขามีความพยายามนะคือเขาก็เป็นอีกหนึ่งพลังเล็ก ๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศเราได้เหมือนกัน เพราะเขาเนี่ยสามารถที่จะทำมาเลี้ยงชีพตัวเองได้
ใช่ ใช่น้องๆมีความสามารถมากกว่าพวกเราอีกนะเดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่เซนก็เปิดร้านกาแฟเหมือนกัน น่าจะลองนำไอเดียนี้ไปใช้บ้าง
ใช่ กำลังจะบอกว่าน้องๆดูทะมัดทะแมงมากกว่าพี่เซนอีกค่ะค่ะ
ใช่น้องๆ น่ารักนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจไปกันได้เลยนะคะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1นะคะ
ค่ะ
มีร้านกาแฟแล้วก็มีสินค้าของน้องๆ เนี่ยให้อุดหนุนด้วย
อืม
แล้วบอกเลยว่าน้องๆ ที่นั่นทุกคนน่ารักมากอัธยาศัยดีมากค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่
ขอบคุณ
ข่าวดี
ะ
ค่ะ
มีอยู่ค่ะ ติดตามกันทุกๆ คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ ข่าวดีมีอยู่จริงๆใช่
ทำให้เราได้ยิ้มได้นะคะ มีเรื่องดีๆอยู่ในสังคมเรา
ถูกต้องอ่ะกลับ